Welcome back to my channel TMY tonmaiyai เย้ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ channel ของเรานะครับ TMY tonmaiyai วันนี้เรามาอยู่กันที่ แถวแถวๆปากช่องพามาเที่ยวคาเฟ่อีกเช่นเคยนะครับคาเฟ่แห่งนี้มีชื่อว่า The Creek เขาใหญ่นั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในเขาบอกว่าบรรยากาศดีด้วยแล้วก็แบบว่าได้ยินเสียงน้ำปะ เสียงน้ำแบบ ไปสงบร่มรื่นมากๆเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในครับ เริ่มจากมุมนี้เลย ใครเข้ามาก็คือยังไง สามารถแบบโพสท่าถ่ายรูปได้ยังไงดี นั่งยังไงก็ได้แบบโอ้โห มุมนี้ก็คือสวยแล้วหนึ่งมุม ด้านนี้นะครับบริเวณด้านซ้ายมือของเราก็จะมีห้องอาหารด้วย ใครที่อยากทานข้าวกลางวันหรือว่าทานอาหารก็มาได้อีกเช่นกัน แล้วก็ด้านขวาเป็นคาเฟ่เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะครับ นี่คือมุมขนมของเขา อันนี้คิ้วเหมาะสำหรับเขาเรียกว่าอะไรอะสายตะมุตะมิป่ะ ถ่ายรูปลง story แบบไม่มีลง IG แบบไม่มีรูปเราอะแต่เป็นรูปของ ความคิ้วความอะไรเดี๋ยวเรา insert ภาพให้ดูด้วย ตรงนี้คือน่ารักมากๆ ทุกคนสิ่งแรก Red Velvet อีกเช่นเคย Red Velvet อร่อย Red Velvet อร่อย จริง อันนี้อร่อยจริงๆ ไม่จริงนัง เราจะไม่อวยแล้วต่อไปนี้เราจะไม่อวย พาทุกคนกินสโคนสกอนสโคนสกอน นะจ๊ะก็เริ่มจาก แล้วก็จะหม่ำหม่ำหม่ำ ทุกคน อร่อยมากแล้วได้ยินเสียงนกเสียงอะไรด้วยนะ ไม่ได้อวยนะอันเนี้ย อร่อย ทุกคนก็จบแล้วสำหรับร้านแรกก็คือ The Creek at เขาใหญ่นะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศร้านค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวเราก็อินเสิร์ตภาพให้ดูตรงนี้เลยปุ้ง ก็คือรูปก็คือออกมาสวยงามเนาะแล้วก็บรรยากาศดีร่มรื่นอากาศไม่ค่อยร้อนด้วยเพราะว่าแบบเป็นร่มเงาไม้ใหญ่ใดๆนะครับก็เดี๋ยวไปดูต่อไปว่าเราจะพาไปที่ไหน Hi ทุกคนแล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่ The Blessed Nicholas บุญเกิดเป็นโบสถ์คริสต์เนาะนี่เลยด้านหลัง เราก็เดี๋ยวพาไปชมด้านในพาไปชมในสวนด้วยก็เวลาเข้าสวนนะครับก็จะต้องชำระเงิน75 บาทแล้วก็จะได้น้ำฟรี1แก้วเพื่อทำการเข้าชมสวนดอกไม้เดี๋ยวที่แรกเราพาเข้าไปชมสวนดอกไม้ก่อนเลยไป สะพานก็คือตรงนี้เลยเด้อแล้วดูดิ โอ้ my god เหมือนพระราชวังของเรายังไงดี บรรยากาศรอบๆสวยงามมากโอ้ยทุกคนดูอ่ะแล้วนั่นทำอะไรคือยืนทำอะไร ยืนทำอะไรยืนทำอะไรยืนรอถ่ายรูป โอ้ดูดิความสวยงามของสวนแห่งนี้ พร้อมนะทุกคนถ่ายรูปมา1 2
อย่า
เฮ้ยเมื่อกี้น่าจะมีท่าประมาณเนี้ย ยังไงได้ไหมแบบถ่ายรูปแดดลงหน้าก็คือได้ ยังไงสวยขนาดนี้คือต้องมาแล้วทุกคนที่นี่เลย ที่ไหนไม่รู้ขึ้นชื่อไว้ตรงนี้ป้าบที่ใครที่จะมาที่โบสถ์คริสต์เนี่ยก็คือมาตามชื่อที่เราบอกไว้ตรงนี้แล้วก็ชุดเนี่ย ก็ต้องจัดมาให้เต็มแบบกระโปรงลากยาวใดๆคือมาเหมือนมาสวนดอกไม้ feel นั้นเลยคือสวยมากแล้วก็สีดีอ่ะคือเขาจัดสีดอกไม้สีอะไรเงี้ยเวลาถ่ายรูปมาแล้วมันลงตัวเดี๋ยวเรา insert ภาพให้ดู ก็วันแรกก็จบลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันต่อว่าวันพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้างยังไงกันแล้วก็มาดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงต่อไปคือ vlog นี้เป็น vlog ที่แบบว่ากระทันหันพอสมควรเนื่องจากว่าทีแรกไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายแต่ว่ามาเจอแล้วคาเฟ่มันสวยสถานที่มันดีก็อยากจะเก็บบรรยากาศมาให้กับทุกคนได้ชมกันไปดูวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ให้ทุกคนแล้วเรามาอยู่กันที่อีกร้านหนึ่งนะครับเป็นคาเฟ่ที่แบบ <gasps> อันนี้ก็คือค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรนะดูเรียบหรูหรอไม่เรียบไม่หรูนะข้างหลังก็คือใหญ่กว้างขวางมากคาเฟ่นี้มีชื่อว่า Where we met นั่นเองนะครับก็เป็นคาเฟ่ที่อยู่เขาใหญ่อีกเช่นกันแต่บอกว่ามันก็จะเป็น feel แบบสวนนิดๆ feel ดี บรรยากาศร้านคือดีมากเนี่ยดูข้างหลังอันนี้ก็จะมีแบบมีโซน indoor มีโซน outdoor มีดนตรีคลอที่แบบเฮ้ยบรรยากาศได้มากแล้วท้องฟ้าข้างหลังก็คือแบบสีสวยเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูเนี่ยโอ้โหดูสีสวยแบบว้าวคืออันนี้คือเหมาะกับสายคาเฟ่จริงๆถ่ายรูปก็คือปังจะบอกว่าเวลาเรารีวิวนี่คือเขาไม่ได้ spon เรานึกออกปะเราก็แบบมารีวิวตามที่เราเห็นแล้วคือส่วนตัวก็ชอบเพราะแต่ละคาเฟ่เขาก็จะมีแบบมีความ unique มีความเป็นตัวของตัวเองอะเพราะฉะนั้นเราก็แบบมาดูกันว่า เป็นไงเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูอีก ทุกคนแล้วบริเวณนี้นะครับก็เป็นบริเวณเขาเรียกว่าเป็นเหมือนสวนเป็น courtyard ของคาเฟ่เขา ก็อย่างที่เราบอกไปว่า Where we meet เนี่ยเขา Where we met เนาะเขามีแบบ มีความเป็น unique หลายอย่างเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนว่าข้างบนเป็นยังไง ถ่ายรูปได้เกือบทุกมุมเลยนะครับดูความธรรมชาติล้อมรอบเนี่ยแพนกล้องไปดูความอลังการของมัน โอ้ my gosh มีความยิ่งใหญ่ เดินตามมา ก็คือสามารถถ่ายรูปได้แบบเอาหน้าเข้าไปแล้วอย่างเงี้ย ที่เขาชอบทำกันอะ
ดอกไม้บาน
ใช่ไหม ดอกไม้บงดอกไม้บานใดๆแล้วนี่ สายอะไรนะสายดอกหญ้าเหรอ
ใช่ใส่ดอกหญ้า
อันนี้คือสายดอกหญ้าที่แบบว่าจะต้องขึ้นมาแล้วก็ ชี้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 อย่างเงี้ยก็คือตรงนี้ก็สามารถถ่ายได้
อา เออ
บันไดนี่ก็สวยแล้วนึกออกปะ
นั่งนั่งนั่ง
บันไดนี่คือสวยแล้วนั่งอย่างเงี้ย
อา
แบบ แล้วก็แบบโหมองไปแบบ อะไรอย่างเงี้ยก็คือสวยงามขึ้นไปดูด้านบนเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกัน
อืมๆ
เนี่ยทุกคนเวลาเราสั่งชามาใช่ไหมเขาก็จะแบบให้เราเลือกเหยือกชาแบบเนี้ย เหยือกชาแบบอันเนี้ยว่าเราจะแบบอยากได้ลายไหนมันก็จะมีลายตามนี้เลยนะครับแล้วก็ นี่อ่ะมีแบบมีกงมีแก้วมานั่งกินแบบจิบชาสไตล์สวน ดี และเช่นเคยกับกาแฟBlack Orange ที่นี่เขาเรียกว่าที่นี่เขาจะเรียกว่า Black Orange กาแฟน้ำส้มเหมือนเดิม ดี คือทุกที่คือรีวิวว่าดีหมดเพราะว่า ก็ดีหมดจริงๆทุกคนแล้วประจำเลยก็คือ Red Velvet ของเรา <laughs> ถึงแม้หน้าตามันจะมันจะดูแบบแต่เราจะลองชิมให้ดู รสชาติโอเค แต่เนื้อมันจะแน่นๆอ่ะเมื่อวานที่เรากินมันจะร่วนๆนิดนึง เดี๋ยวเรามากินบานอฟฟี่บ้าง โอ้ my god บานอฟฟี่ บานอฟฟี่อร่อยอ่ะ ทุกคนก็คือร้านนี้ Where we met เขาใหญ่โดยรวมแล้วถือว่าโอเค ร้านกว้างขวางยิ่งมาเช้าคือไม่มีคนเลยร้านเปิด 9 โมงนะครับ ทุกคนจบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอในคลิปนี้ก็ยังไงใครชอบอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ที่ comment section below นะครับแล้วก็สามารถจะคอมเมนต์ติชมอะไรใดๆได้หมดเลย แล้วก็มีอะไรก็คือสามารถบอกกันได้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม TMY tonmaiyai แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ channel ของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะยังไงช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพทุกคนนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายเย้